สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำผัดกะเพรานรกให้พี่บ่าวกินนะคะ เห็นเขาบ่นๆว่าสั่งกะเพรามาแล้วบอกให้ลูกค้าบอกให้เขาทำแบบ เผ็ดๆอะค่ะ แต่ว่าทางร้านเหมือนแบบเป็นคนภาคกลางน่ะเนาะ แล้วเขาก็จะประมาณว่าแบบ อืม จะเผ็ดระดับไหนดีนะ มัน มันถึงจะพอใจลูกค้า แต่ ทุกเจ้าทำมาไม่เคยได้ใจเขาเลยค่ะ เขาก็เลย จะให้เราทำผัดกะเพราให้กินนะคะ นี่เดินเข้ามาสวนเก็บ กะเพราป่าให้เขาก่อน กะเพรานรกต้องใช้กะเพราป่า ที่ปลูกเองนะคะ ถึงจะแบบว่าหอมค่ะ อันนี้เราก็ บำรุงต้นด้วยมูลค้างคาว ที่เป็นออร์แกนิกนะคะ ไม่มีสารเคมี เนี่ยค่ะ พอละ โอเค เดี๋ยวเราไปเด็ดล้างแล้วก็เตรียมกระทะกันค่ะ โอเค อันนี้ คนดังก็จะดังรอนะคะ ดังไฟค่ะ <laughs> กระทะร้อนแล้วเราก็จะเติมน้ำมันพืชลงไปนะคะ รอให้ร้อน ให้น้ำมันแบบเดือดๆ แล้วก็ เนี่ยค่ะ สูตรลับนะคะ พริกขี้หนูสดค่ะ แล้วก็พริกแห้ง กระเทียมนะคะ กระเทียมจีน ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ใช้ไฟแรงนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้พริกมันไหม้อะค่ะ ให้แบบให้น้ำของพริกเนี่ยออกมาปนกับน้ำมันเลยนะคะ ให้มันแดงๆ แต่ไม่ต้องแรงมากนะคะ ตรงนี้ใช้เตาฟืน เพราะว่าเวลาลมมันมันพัดนะคะ มันจะโดน โดนตัวเรานะคะ ร้อน ค่อยๆผัดไปค่ะ สังเกตนะคะ น้ำสีแดงๆเริ่มออกละ อันเนี้ยนรกจริงๆเลย <laughs> สูตรของเราจะไม่ใส่ผงชูรสนะคะ อันนี้จะเป็นกะเพราหมูสับนะ หมูก็แล้วแต่ชอบค่ะ จะเป็นหมูติดมันหมูอะไรก็ได้ค่ะ แต่ของเราก็จะใช้เป็นหมู หมูสันในนะคะ สับให้ละเอียดเลย แต่ตอนผัดเนี่ย เคล็ดลับมีอยู่นิดนึงนะคะ อย่ายืน อย่ายืนใต้ลมนะคะ น้ำตาไหลได้ คือแบบจามกันทั้งบ้านนะคะ <laughs> เออเวลาจะผัดต้องแบบว่าต้องคอยสังเกตเพื่อนบ้านนะคะ ว่าต้องไม่มีใครอยู่แถวนั้นนะ เดี๋ยวเขาถามหาว่าบ้านไหนผัด อันนี้ไม่เป็นไรค่ะ นี่ผัดที่สวนค่ะ เป็นทุ่งนาโล่งๆนะคะ เพื่อนบ้านเขาก็ไปทำงานกันหมดแล้ว เราแบบเป็นคนว่างงานนะคะ ทำปลูกผักค่ะ แล้วก็ขายของค่ะ ขายออนไลน์ค่ะ ขายที่สวนนี่แหละ กับข้าวส่วนใหญ่ก็จะตอนตื่นเช้ามากินก็จะไปกินแถวหน้าหมู่บ้าน ในหมู่บ้านก็มีค่ะ ร้านอาหารเยอะ เลือกกินได้เลยค่ะ มีก๋วยเตี๋ยว มีอาหารตามสั่ง เอ่อ มีต้มเลือดหมู แต่นี่ส่วนใหญ่เราจะมาทำกับข้าวกันตอนกลางวันนะคะ นี่พอหมู หมูลงไปแล้วเราก็คลุกค่ะ คลุกให้หมูไม่เป็นก้อนนะคะ เสร็จแล้วก็เติมซอสที่เราเตรียมไว้ ในนี้เราก็จะมีน้ำมันหอยค่ะ เอ่อ ผงปรุงรสนะคะ ไม่ใช่ผงชูรสนะ อันนี้ก็จะเป็นรสดีอะค่ะ ค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วดำ แค่นี้ค่ะ ไม่ ไม่ได้ใส่อะไรเยอะเลยนะคะ เพราะว่าด้วยความเป็นซีอิ๊วเขาก็จะออกหวานๆ แล้วก็กลมกล่อมอยู่แล้วค่ะ ผงปรุงรสก็จะออกเค็มนิดๆ น้ำตะกี้ก็คือเป็นสีส้มๆ ไม่ใช่น้ำส้มนะคะ เป็นน้ำล้างครกที่เราตำพริกอะค่ะ อ่า เสร็จแล้วเราก็พอได้ที่เราก็เติมกะเพราลงไปนะคะ อยากได้มากก็ใส่มากค่ะ อยากได้น้อยก็ ถ้าคนไม่กินกะเพราก็คือแนะนำให้แบบตักขึ้นเลยนะคะ ไม่ต้องใส่กะเพรา <laughs> เออ ก็ไม่ได้เรียกว่าผัดกะเพรานะเนาะ ค่ะ ก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ เอาจนพอใจอะค่ะ บางคนก็อาจจะไม่ชอบกะเพราแบบว่าสุกมาก จริงๆตรงนี้ก็ได้กลิ่นแล้วค่ะ กลิ่นก็ออกละ นี่น้ำเริ่มแห้ง ตักขึ้นเลยค่ะ โอเค เห็นน้ำซอสไหมคะ แดงแป๊ดเลย อ่ะ อันนี้น่าจะแบบให้พี่บ่าวกินคนเดียวแล้วมั้งเนี่ย เผ็ดเกิน <laughs> คงไม่ไหว ต้องไปหาอย่างอื่นกิน โอเค ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ